สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าริซี ซูแน็กนายกรัฐมนตรีอังกฤษกล่าวว่าประชาชนไม่สามารถคาดหวังให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาของทุกคนได้เขากล่าวประโยคนี้ในระหว่างที่มุ่งเรียกความไว้วางใจจากสาธารณชนกลับคืนมาด้วยการกล่าวอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับขอบเขตของปัญหาทางเศรษฐกิจที่รออยู่ข้างหน้าในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ The Times ริซี ซูแน็กกล่าวว่าเขาตระหนักดีถึงความกังวลของประชาชนเกี่ยวกับการชำระหนี้จำนองที่พุ่งสูงขึ้นเขากล่าวอีกว่าเขาจะทำทุกวิธีทางที่เขาทำได้เพื่อจัดการกับปัญหาเหล่านี้แต่ชี้แจงชัดเจนว่าการแทรกแซงของรัฐบาลนั้นก็มีข้อจำกัด เขาบอกว่าถูกต้องแล้วที่เราต้องซื่อสัตย์ในการแลกเปลี่ยนสิ่งที่เราเผชิญตอนนี้ทุกคนต่างพูดถึงการกู้ยืมทุกคนเล็งเห็นว่ารัฐบาลไม่สามารถทำทุกอย่างได้ริชี ซูแน็กปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นเรื่องการยึดตามคำมั่นในแถลงการของพรรคอนุรักษ์นิยมที่สัญญาว่าจะไม่ขึ้นภาษีเงินได้ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือประกันภัยแห่งชาติเขากล่าวว่าผมจะไม่พูดถึงนโยบายภาษีใดๆเลยเมื่อถามว่าเขาได้พิจารณาที่จะยกตำแหน่งให้บอริส จอห์นสันในการเลือกตั้งผู้นำพรรคครั้งล่าสุดหรือไม่ริชี ซูแน็กตอบว่าเขาชัดเจนมากกับบอริส จอห์นสันเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่เขาได้รับการสนับสนุนจากดีจากพรรค ในรัฐสภาและเขาคิดว่าตัวเขาเองมีความเหมาะสมที่สุดที่จะทำหน้าที่นี้ริชี ซูแน็กขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีผิวสีคนแรกของอังกฤษเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยเขาเข้ารับตำแหน่งช่วงยุคที่ปั่นป่วนที่สุดในประวัติการณ์การเมืองของอังกฤษนะครับซึ่งประชาชนคนอังกฤษนั้นก็มีความคาดหวังว่าริชี ซูแน็กนั้นจะสามารถเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังส่งผลกระทบอย่างหนักต่อประชาชนคนอังกฤษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเหตุการณ์เกิดจากการที่อังกฤษนั้นเนี่ยครับได้มีมาตรการในการคว่ำบาตรทางด้านรัสเซียโดยเฉพาะเรื่องของด้านพลังงานก็ทำให้ประชาชนนั้นเนี่ยได้รับผลกระทบจากภาวะราคาพลังงานและก็ในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนั้นหลายฝ่ายก็คาดการณ์นะครับว่าอังกฤษนั้นอาจจะไม่มีพลังงานไฟฟ้าใช้ในบางช่วงเวลาถึงกับจะต้องร้องขอให้ประชาชนนั้นประหยัดพลังงานนะครับแล้วนี่แหละครับเมื่อเขาเข้ามารับตำแหน่งหลายฝ่ายนั้นก็คาดหวังว่าเขาจะแก้ปัญหาเหล่านี้ให้มันจบสิ้นลงได้แต่ว่านี่เขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าเขาเองก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนคนอังกฤษทุกคนได้ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่าได้คาดหวังกับรัฐบาลมากนักนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจน่าติดตามที่ช่องTHA Internewsนั้นได้เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ